เรากำลังขยายทีมเพื่อให้ลูกค้าได้รับบริการที่มีคุณภาพและรองรับลูกค้าได้ครอบคลุมมากยิ่งขึ้น ถ้าคุณเป็นคนที่มีความฝันอยากจะพัฒนาตัวเองอยากมีรายได้ที่มั่นคงและเติบโตไปด้วยกัน ตอนนี้เราเปิดรับสมัครหลายตำแหน่งไม่ว่าจะเป็นที่ปรึกษางานขาย support sales ทีม Delivery Car ทีม Car Care และช่างศูนย์บริการ ถ้าคุณอยากที่จะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งกับเราสมัครด้วยตนเองได้ที่ www.mongkolcarcenter.com มาร่วมขับเคลื่อนทีมสร้างผลงานสู่เป้าหมายไปด้วยกันแล้วพบกันนะครับสวัสดีครับคุณผู้ชมครับอยู่กับสศักดาที่เดียวที่เดิมที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์อุบลราชธานีเจอกันต่อเนื่องนะครับวันนี้เอา 4 ประตูนะครับ4 ประตูหน้าหล่อเกรด E พัทมา confirm สภาพให้ฟังเพราะว่าห่างหายจากการรีวิวรถ 4 ประตูไป พักหนึ่งแล้วนะหมายถึงว่ารุ่นใหม่ๆนะเพราะว่า จับไปเล่นรถเก่าตอนนี้ขายหมดแล้วนะครับสำหรับรถเก่าๆ4 ประตูที่เป็นออฟรถ4 wheel ลองขยับมานะครับมาเล่าให้ฟังอีก1คันแล้วกันสำหรับตัว4 ประตูขับเคลื่อน2ล้อนะครับเครื่อง 2004 เกรด E พัทนะครับตัวนี้ก็เลยมา confirm ให้อีก1คันสำหรับคนที่ต้องการเล่นหาหน้าหล่อตัวนี้บล็อกนี้อยู่นะขออนุญาตมา confirm สภาพก่อนแล้วกันนะ ก็หลายคนเห็นด้านหน้าที่ผมบอกไปก็คือเกรด E พัทก็คือ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับไฟ daytime ไฟตัดหมอก LED นะครับเพราะปกติรุ่นเริ่มต้นที่เป็น J มันก็จะเป็นไฟธรรมดานะครับ ไฟรุ่นเก่าอยู่นี่ตัวนี้ติด เพิ่มโช้คมานะครับทุ่นแรงให้ จริงๆน็อตไม่ขยับหรอกแต่ขยับตัวเดียว ใส่โช้คนะครับ <laughs> ขยับตัวเดียวใส่โช้คเนี่ยตัวนี้เป็น บล็อกเครื่องยนต์นะครับบล็อกเครื่องยนต์ 2GD FTV นะครับก็คือ 2,393 cc 150 แรงม้านะครับบล็อกเดียวกันกับที่ ใช้ใน Toyota Fortuner ที่ผมรีวิวไปก่อนหน้านี้นะครับก่อนหน้านี้ตัวนี้แต่เป็นแตกต่างก็คือเป็นเกียร์ธรรมดานะครับตัวนี้เป็นเกียร์ธรรมดา 6 สปีด สภาพความสวยแน่นอนสไตล์ของมงคลคาร์เซ็นเตอร์คือ ไม่ต้องวัดดวงนะครับ ส่วนใหญ่เน้นรถที่สภาพเดิมๆน็อตสภาพโครงสร้างไม่มีขยับ คือลูกค้าซื้อไปสบายใจ ตัวนี้ก็พูดง่ายๆคือตัวนี้เป็นหน้าหล่อออกมาตัวแรกปลายปีนะครับปลายปี 17ปลายปี 17 ก็ปีไหนปี 60 ใช่ไหมมาจดทะเบียนเอาปี 61 นะครับก็ตีง่ายก็ประมาณ 5 ปี นะครับ5 ปีพอดี นะครับ 4-5 ปีพอดีตัวนี้ ก็ผ่านมา 5 ปีอย่างแรกที่ต้องเปลี่ยนก็คือยาง อันนี้เป็นยางรอบที่ 2 แล้ว นะครับเป็นยางรอบที่ 2 แล้วฉะนั้นแล้วก็คือ เจ้าของใหม่ซื้อไปก็ใช้งานได้อีกยาวๆนะครับเป็นแม็กเกรดติดรถยางสเปคเกรดติดรถนะครับเกรดนี้เลย นะจากโรงงานก็เป็นเกรดนี้นะครับ265 65 R17 ที่เมื่อกี้ที่บอกว่าเป็นยางรอบที่ 2 แล้วก็เพราะนี่นะครับเป็นยางปลายปี 2019 แล้ว นะครับ ถ้าตัวแสดงว่า 2 ปีเขาเปลี่ยน 2 ปีเปลี่ยน 2 ปีเปลี่ยนอะไรประมาณนี้นะครับแต่นี่คือยังไม่ถึงรอบเปลี่ยน เพราะถ้าผมไม่เดานะถ้าเปลี่ยนยางมารอบนึงแสดงว่าไมล์คันนี้ต้องประมาณเกิน100,000 กิโลแน่นอน นะครับเพราะปกติแล้วจะไม่เปลี่ยนกันง่ายๆนะครับคันนี้เหลือไปขัดสีเคลือบแก้วเพราะว่ามาถึงล้างรีวิวก่อนเพราะปกติเราจะเจอตัว J พัด Prerunner นะครับแต่ตัวนี้คือเป็นเกรด E พัดก็คือขาดแค่เนพูดง่ายๆถ้าผมจะผิดนะขาดแค่เนเพราะว่าพวกไฟหน้านะครับโปรเจคเตอร์ไฟ daytime ไฟตัดหมอก LED คือครบแล้วก็มีกล้องถอยให้นะครับมีกล้องถอยให้ที่เกรดที่มันเพิ่มขึ้นมาจากตัว J นะครับมีจอให้เหมือนกับจอของ Fortuner เลยนะครับก็จะขาดแค่เนวิอย่างเดียว เป็นเกียร์ธรรมดา 6 สปีดเลขไมล์ นะครับ120,000 กิโลตามที่ผมคาดการไว้นะครับยังไม่ได้ดูก่อนนะเพราะเมื่อกี้รีวิว Fortuner เพิ่งเสร็จนะครับ120,000 กิโลแล้วก็มี จอมีกล้องถอยให้ นะครับจอทัช7นิ้วเหมือนกับจอเดียวกันกับ Fortuner ขาดแค่ เนวินะครับขาดแค่เนวินะครับอันนี้เจ้าของเดิมเขาติดมาด้วยนะครับไม่ได้ถอดออกนะ แต่ว่าเมมไม่รู้เขาเก็บไว้ให้หรือเปล่านะอันนี้ก็แถมลูกค้าไปนะครับมีกล้องบันทึกเหตุการณ์ด้านหน้าด้วยนะครับเวลาซื้อประกันภัย บางบริษัทก็เบี้ยถูกลงน่ะเห็นไหมเป็นประโยชน์อีกแล้วนะครับสรรหาประโยชน์ให้อีกแล้ว ก็ ถ้าใครต้องการกระบะ4ประตูที่ผมถือว่ายังไม่ได้ตกรุ่นตกพศนะ คือกลางเก่ากลางใหม่อยู่นะครับสัก 4-5 ปีตัวนี้ก็เป็นอีกตัวเลือกที่หนึ่งที่ตอบโจทย์นะครับเป็นเกรดที่หลายคนน่าจะตามหาเพราะว่าโดยส่วนใหญ่คือถ้าซื้อรถป้ายแดงซื้อราคาถูกก็ซื้อเกรด J กันเกรด J เกรด J พัด J พัดกัน ตัว E พัดเนี่ย ก็ถือว่าเป็นตัวกลางๆอยู่ระหว่างรุ่นเริ่มต้นกับรุ่นท็อปตรงกลางๆเกือบจะท็อปแล้วแหละแต่ไม่ท็อปนะครับ <laughs> แต่ไม่ท็อป 629,000 บาทต้องว่าราคาปรับลงจากปีที่แล้วเยอะพอสมควรนะเพราะว่าถ้าเป็นเกรด E พัดตัวนี้ Prerunner ตัวนี้ ผมจะขายอยู่ประมาณ 650,000 670,000 ก็ถือว่าไม่แพงเพราะว่า ราคารถของ Toyota เองอย่างที่รู้กันก็คือ แบรนด์ตลาดนะประมาณนั้นนะครับ 629,000 บาทนะครับขายผ่อนเหมือนเดิมนะครับไม่อยากขายสดนะครับอันนี้ต้องบอกให้ชัดเจนเลยนะ สวยเดิมยางดีพร้อมใช้งานนะครับกินเกียร์ธรรมดาหน้าหล่อขับเท่ๆเอาไปแต่งก็ได้หรือไปใช้งานประจำวันก็ดีนะครับมีพ็อปให้ด้วยนะครับแถมไปด้วยปิดกระบะนะสำหรับซีซั่นนี้ออกจากหน้าร้อนไปเนี่ยมีนาเมษาเข้าหน้าฝนก็นี่เป็นจุดขายอีกจุดหนึ่ง นี่มี prop ให้อย่างดีนะครับรับรองว่ากันน้ำออกไม่ใช่กันน้ำเข้านะครับกันน้ำเข้านะครับ นี่ ติดไฟเพิ่มมีกล้องถอยให้อยู่แล้วตัวนี้นะครับเป็นตรงเกรดของเขาถ้าใครจะได้กระบะหน้าหล่อนะครับสวยเดิมแบบนี้นะครับราคาพอฟังเร้าใจอยากจะได้ก็ทักเข้ามาในเพจของมงคลคาร์เซ็นเตอร์นะครับหรือโทรสอบถามสายตรงของส.ศักดาก็ได้ที่ 099-759-1779 นะครับอยากจะได้รถกระบะ4ประตูที่ตอบโจทย์ในเรื่องของการประหยัดน้ำมัน 2004 ดีเซลเทอร์โบตัวนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะครับเพราะว่าเครื่อง 2004 เองไม่ได้ผลิตมาให้มันแรงจ๋าทีเดียว นะครับแต่ผลิตมาใช้เน้นใช้งาน นะครับ ไปกันได้หลายคนเน้นบรรทุกเล็กน้อยนะครับประหยัดน้ำมันคือต้องบอกว่าบล็อกนี้12-14 กิโลเมตรต่อลิตรได้สบายๆนะครับในยุคของน้ำมันแพงเพราะบล็อกเครื่อง 2008 นะผมลองขับลองใช้อยู่แล้วนี่ต่ำ10ตอนนี้ นะครับต่ำ10นะตัวนี้ขับดีๆเพอๆมี15ได้นะครับแล้วแต่คนชอบก็ถือว่าเป็นสีตลาดสียอดนิยมอีกสีหนึ่งแล้วกันนะสีขาวตัวนี้สำหรับ Toyota Floyd เอ้ยไม่ใช่ Toyota Revo นะครับเมื่อกี้รีวิว Fortuner เพิ่งเสร็จ Toyota Revo Double Cab นะครับ 2.4 E Plus PRERUNNER เกียร์ธรรมดา 2561 คันนี้ฝากอีก 1 คันคุณภาพเหมือนเดิม 629,000 บาทนะครับใครสนใจก็สอบถามเข้ามาฝากติดตามไลค์ Subscribe และกดแชร์ช่องรถมือ 2 มงคลคาร์เซ็นเตอร์เหมือนเดิมการันตีซื้อรถมือ 2 แบบไม่ต้องวัดดวงนอนอยู่บ้านก็สามารถเป็นเจ้าของรถได้ที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์นะครับรับรองว่า เซ็นสัญญาที่บ้านรอรับรถที่บ้านได้เลยนะครับไม่ต้องออกมาในช่วงของโควิดระบาดแบบนี้กดติดตาม Subscribe กดไลค์และกดแชร์ช่องรถมือ 2 มงคลคาร์เซ็นเตอร์และก็ช่องทางที่เรากำลังเริ่มทำใหม่ TikToker นะครับ TikTok ของมงคลคาร์เซ็นเตอร์พิมพ์ภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษก็ได้นะครับฝากไปกดติดตามไว้เลยนะ follow ไว้เลยก็จะมีคลิปดีๆเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับรถมือ 2 คุณภาพราคายุติธรรมมาเล่าให้ฟังทุกวันสำหรับคลิปนี้ส.ศักดากับรีโวหน้าหล่อ4ประตูคันนี้ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ